มีคำถามอยู่มากมายเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่เขาเรียกว่า exercise แต่มนุษย์เหล่านั้นเนี่ยบางทีก็อยากรู้ไปทุกเรื่อง ก็ยังมองมาว่า แล้วมันมี sexercise ไหม นะเพราะหลายต่อหลายคนยังไปพูดต่อเลยว่าอีกการออกกำลังกายที่มีกิจกรรมส่วนตัวส่วนตัวนั้นอ่ะ มันทำให้ สร้างพลังอะไรเยอะแยะเป็นการเผาผลาญอาหารทำให้หุ่นดี ก็ต้องมาตอบวันนี้ซะเลยจะได้เข้าใจครับว่า เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราจะใช้พลังงาน ขณะเดียวกันเวลาเราออกกำลังกายมันจะกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนทั้งระบบ ซึ่งช่วยเกี่ยวข้องกับความป้องกันการแก่ชรา คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำก็จะมีความสุขจากการหลั่งสารแห่งความสุขที่เรียกว่าเอนโดรฟินออกมา ซึ่งจะทำให้ตอนกลางคืนนอนหลับแล้วก็ฝันดี ก็สร้างฮอร์โมนการแก่ชราออกมา สุขภาพก็เลยดี คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำก็เลยติดอกติดใจที่จะไปออกกำลังกายอีก ทำให้สุขภาพดีไปเรื่อยๆ ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งติดอกติดใจจะมีสิ่งกิจกรรมที่เขาเรียกว่า Sexercise แล้วก็พูดกันไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกันเลยนะใช้เผาผลาญอะไรต่างๆได้เหมือนกันนะผมจะตอบแบบนี้ครับว่า ที่จริงแล้วกิจกรรมการมีเรื่องส่วนตัวส่วนตัว ที่เป็นการแสดงความรักด้วยภาษากายสำหรับผมน่ะ เซ็กก็คือการถ่ายทอดความรักด้วยภาษากายผ่านอวัยวะซึ่งใหญ่ที่สุดในร่างกายก็คือผิวหนัง เวลาที่คนเราจะแสดงความรักด้วยภาษากายเนี่ยมันต้องกอดมันต้องสัมผัสมันต้องจับไม้จับมือแต่บางครั้งบางคราวเมื่อฮอร์โมนมันพุ่งพล่านมันก็ทำกิจกรรมซึ่งมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งก็ถูกต้องแต่สุดท้ายแล้วมันหลั่งอะไรมาครับ มันหลั่งสารชื่อเอนโดรฟินซึ่งเป็นสารแห่งความสุขเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่มีกิจกรรมทางเพศหรือ Sexercise อย่างมีความสุขสุดท้ายก็หลั่งสารเดียวกับการออกกำลังกายอย่างมีความสุขทำให้กลางคืนผ่อนคลายนอนหลับและฝันดี ก็สร้างฮอร์โมนกันแก่ชราออกมาเพราะฉะนั้นทั้ง exercise และ Sexercise ที่คนชอบพูดกันก็สุดท้ายก็จะหลั่งสารแห่งความสุขช่วยสร้างฮอร์โมนกันแก่ชราออกมาฮอร์โมนกันแก่ชราที่ออกมานั้นชุดเดียวกันช่วยสร้างกล้ามเนื้อช่วยลดไขมันทำให้สมองมองโลกในแง่ดีทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ทำให้มีความหวังในชีวิตมันจึงทำให้เห็นว่าคนกลุ่มที่ออกกำลังกายและคนที่มีกิจกรรมส่วนตัวนั้นเป็นผู้ที่มีหน้าตาแจ่มใสมีความสุขอารมณ์ดีนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเอาแค่จำกัดแคลอรี่นะหรือกำจัดแคลอรี่ออกไปเนี่ย เอ็กซ์ไซส์ได้มากกว่า Sexercise แต่ทีนี้เพื่อทำให้ทุกท่านเพราะบางทีเราจะมีอายุมากขึ้นต้องเข้าใจนะครับการแสดงความรักด้วยภาษากายนั้นภาษาอังกฤษเรียกว่า making love นะครับแต่ไทยบางทีไปไปชอบเพศก็เลยพูดเพศไปเรื่อยๆแต่เอาคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราอายุเท่าไหร่เราก็ทำตามที่ตัวเราต้องการแค่นั้น ถ้าอายุมากขึ้นก็อย่าลืมจับไม้จับมือก่อนนอนเนาะกอดกันสักนิดหนึ่งกระซิบบอกว่ารักสักหน่อย มันก็สั่งสารให้ความสุข แล้วเราก็อารมณ์ดีนอนหลับแล้วสุขภาพดีแล้ว แต่สำหรับท่านซึ่งจะมีกิจกรรมนี้ยังมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ว่าอายุเท่าไหร่ท่านไม่ใช่คนผิดปกตินะครับท่านก็อยู่ในกลุ่มของท่าน เพราะฉะนั้นสามีภรรยาจึงต้องคุยกัน คู่จึงต้องคุยกันถึงความต้องการเรื่องส่วนตัวส่วนตัวแบบนี้ และถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถตอบสนองอีกฝ่ายหนึ่งได้ อาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้น อาจจะเพราะโรคภัยไข้เจ็บบางอย่าง หรืออาการพร่องของฮอร์โมนเพศบางอย่าง อันนี้ก็ไปปรึกษาคุณหมอ เพื่อให้คุณหมอจะได้จัดการให้ทั้งสองฝ่ายไปด้วยกันด้วยดี แบบนี้ชีวิตคู่จะมีความสุขและอะไรต่างๆ มีคำถามต่อแล้วถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วล่ะ แล้วเราเป็นม่ายแล้วล่ะ ถ้าเรามีความต้องการส่วนตัวส่วนตัวแบบนั้น ท่านก็นึกตอนสมัยท่านหนุ่มๆสาวๆครับว่าท่านเคยทำอะไรกับตัวเองให้มีความสุข ท่านก็สามารถที่จะทำได้อย่างมีความสุข ไม่ได้ผิดศีลธรรม ไม่ได้ผิดกติกามารยาท เพียงแต่ว่าต้องทำเป็นส่วนตัวส่วนตัว และไม่ต้องเล่าให้ใครฟังครับ เพราะความสุขเป็นความสุขของเรา เมื่อมีความสุขแล้ว ร่างกายแข็งแรง เราก็ออกไปทำคุณงามความดีอย่างอื่นได้ครับ นี่ก็คือหลักการของการมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีความสุขครับ ครับเวลาเรานั่งมองเนี่ยว่าเมื่ออายุมากขึ้นสิ่งเราต้องการในชีวิตคืออะไร สิ่งที่ต้องการก็คือเราจะมีชีวิตที่มีชีวา มีพลัง มีคนอยู่เคียงข้าง หรือได้ทำสิ่งที่ดีงามให้สังคม ในการนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนก็มีคู่ซึ่งยังอยู่ด้วยกัน แต่บางคนคู่ก็อาจจะจากไปในวิถีทางต่างๆ และต้องอยู่คนเดียว ไม่ว่าท่านจะอยู่คนเดียวหรือท่านจะอยู่เป็นคู่ สิ่งที่จะทำให้ท่านอยู่คงยืนยาว ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเมตตาธรรม เมตตาธรรมคือความรู้สึกดีๆต่อคนที่รัก รักอยากจะทำสิ่งที่ดีให้คนที่รัก ถ้าเรามีคู่ที่อยู่ด้วยความรัก เราก็จะต้องชื่นชมแสดงความรักซึ่งกันและกัน ไม่ว่าด้วยคำพูด ด้วยวาจา มธุรสวาจา หรือการแสดงออกทางกาย การแสดงออกทางกายนี่สำคัญ ว่าถ้าเกิดว่าเรามองกันอย่างมีความสุข เราจับไม้จับมือกัน เราจูงมือกันเมื่อเราอายุมากขึ้น เราชวนกันไปออกกำลังกาย การออกกำลังกายนี่สำคัญที่สุด เพราะเวลาท่านออกกำลังกายการไหลเวียนเลือดจะดี กล้ามเนื้อจะแข็งแรง สมองจะกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยนะครับ และบางครั้งบางคราเมื่อเราอาจจะมีกิจกรรมส่วนตัว เราก็ต้องจำไว้ว่าเมื่ออายุมากขึ้นการปฏิบัติกิจกรรมอาจจะได้ตอบสนองเหมือนตอนหนุ่มสาวถ้ามีปัญหาก็ให้ไปปรึกษาคุณหมอเพื่อทำให้สามารถทำกิจกรรมได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องนั่งมองว่าการ แสดงความรักด้วยภาษากายนั้นมันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปถึงการที่มีกิจกรรมเต็มรูปแบบนะครับเราทำแบบไหนมีความสุขก็ทำส่วนท่านที่อยู่คนเดียวนะครับประสบการณ์บ่งบอกว่าผู้หญิงอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ได้ต้องการเรื่องนี้งานศึกษาวิจัยอะไรก็มีแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็จะไม่พูดเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าท่านเป็นผู้หญิงและมีความต้องการดังนี้ถ้าเป็นถามคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ก็คืออย่าไปมีสัมพันธภาพกับคนรุ่นเด็กๆกว่าเพื่อคิดจะทำแค่เรื่องนี้เพราะถ้าอาจจะเกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาอีกมากมายที่เห็นแล้วในสังคม การมีความสุขด้วยตนเองน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณผู้หญิง แต่สำหรับคุณผู้ชายบางครั้งบางคราภรรยาจากไปก่อนวัยอันควรและตัวเองยังมีสุขภาพทางกายที่ดีออกกำลังกายมาอย่างเต็มที่ก็เลยมีความรู้สึกทางด้านนั้นท่านจะมีคู่ของท่านในวัยทั้งหลายก็เรื่องของท่านครับมีวัยอายุใกล้ๆกันก็ได้มีอายุน้อยกว่าก็ได้และถ้าเรื่องกิจกรรมทางเพศเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านจะต้องแสดงออกท่านก็สามารถจะแสดงออกอย่างเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นการถ่ายทอดความรักในกรณีที่ท่านไม่สามารถปฏิบัติการได้ผู้ชายนั้นรักษาค่อนข้างง่ายเพราะผู้ชายเป็นเรื่องของทางกายถ้าใจมันอยากแล้วกายมันคุณหมอก็ดูแลให้นะครับแบบนี้ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอท่านก็จะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขครับ เวลาเราพูดถึงเคล็ดลับผู้สูงวัยเนี่ย ก็ต้องนั่งมองก่อนว่าถ้าคำจากความผู้สูงวัยอายุเท่าไหร่ ตามประเทศไทยเราอายุหกสิบขึ้นไปแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวนี้องค์การอนามัยโลกเขาจะนับเจ็ดสิบแล้วนะครับเพราะว่าคนในปัจจุบันเนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีหลักการออกกำลังกายในผู้สูงวัยคือออกกำลังกายเพื่อให้มีพลังชีวิตเพื่อให้มีพลังกล้ามเนื้อไม่ได้ออกกำลังกายไปแข่งขันให้การออกกำลังกายหลักของผู้สูงวัยก็คือออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนการแก่ชรา ซึ่งถ้าท่านสามารถออกกำลังกายซึ่งใช้กล้ามเนื้อในระดับธรรมดาเช่นเดินเดินเร็วๆนะครับหรือบางคนอาจจะที่เรียกอะไรนะครับวิ่งเหยาะๆก็ได้อะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งออกกำลังกายที่ทำให้ตัวเองไม่เกิดการบาดเจ็บบางคนอาจจะว่ายน้ำว่ายน้ำก็ยังโอเคเพียงแต่ว่ายน้ำกระดูกจะไม่หนาขึ้นออกกำลังกายพอประมาณนะครับสักวันละสามสิบนาทีก็พอแล้ว มีคนถามผมว่า ถ้าเราเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายผู้สูงวัยจะทำอย่างไร ทุกๆมื้ออาหารครับท่าน ทานอาหารพอประมาณอิ่มแล้วเลิกหลังจากนั้นท่านไปเดินสักสิบนาทีหลังมื้ออาหารเดินแบบที่เขาเรียกว่า ธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเดินกระฉับกระเฉงการเดินสิบนาทีหลังมื้ออาหารจะเอาน้ำตาลในเลือดซึ่งได้จากอาหารที่ท่านรับประทานเข้าไปส่งเข้าไปที่กล้ามเนื้ออวัยวะต่างๆทำให้ในร่างกายมีระดับของกลูโคสหรือน้ำตาลลดลง ซึ่งจะไปกระตุ้นสมองให้สร้างฮอร์โมนกันแก่ชราที่เรียกว่า growth hormone ออกมา แล้วฮอร์โมนตัวนั้นมาออกมาก็จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อเสริมสร้างกระดูกและทำให้อารมณ์ดี นี่คือการออกกำลังกาย ท่านเดิน สิบ นาทีหลังมื้ออาหารวันหนึ่งท่านเดินได้ สามสิบ นาทีแล้ว และถ้าเอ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 าง่ายกว่านั้นหน่อย มีการศึกษาวิจัยในญี่ปุ่น ซึ่งบางครั้งบางคราผลงานวิจัยจะไม่ค่อยออกไปที่โลกมากนักนะครับ ทางวิจัยจะพบว่าถ้าท่านเดินสลับเร็วกับช้านะครับ คือท่านเดินแบบเร็วๆเท่าที่เดินได้อย่าล้มนะ สามนาที แล้วท่านเดินช้าๆสองนาที ให้ให้ร่างกายผ่อนลง แล้วเดินเร็วๆอีกสามนาที ทำแบบนี้สามรอบ ทั้งหมดใช้เวลา สิบห้า นาที ต่อวัน ก็จะสบายแล้ว ได้ผลใกล้เคียงกันมีงานศึกษาวิจัยยอมรับนั้นเราทำอะไรสักอย่างก็ได้ เดิน สิบ นาทีหลังมื้ออาหาร เดินเร็วสลับช้าสักสามรอบ สิบห้า นาที หรือท่านจะไปออกกำลังกายที่ท่านชื่นชอบอย่างอื่นนะครับ สักวันละ สามสิบ นาทีก็พอแล้วครับ